ดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเถิกเทิง Used Car นะครับ ดูรถง่ายๆ สไตล์เถิกเทิงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถกระบะนะครับ เป็น Isuzu D-Max ปี 2015 Hilander สีขาวคันนี้ นะฮะ ก็มาดูกันไหมคันนี้มันเป็นยังไงอะ ครับกับเจ้า Isuzu D-Max สีขาวคันนี้ ปี 2015 นะครับ รถสวยนะครับคันนี้ พร้อม roll bar ครับ นี่ตัวฉลองครบรอบของ Isuzu เขา พร้อมกล้อง มองหลังนะครับ สวยทุกมุมเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ มองมุมไหนก็น่าใช้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคันนะครับ บังเอิญว่าผมก็ไม่อยากแบบ จะ ทำคลิปแบบหลายๆคันรวมกันนะฮะ แต่ว่า ลูกค้าท่านใดถ้าดูอยู่นะฮะทางติดตามช่องเราเถิกเทิง Used Car นะครับ สนใจรถยนต์คันไหนรุ่นอะไรยังไงแจ้งเข้ามาได้นะครับ เรามีรถยนต์ ให้เลือกมากถึง200กว่าคันนะครับผม โอเคมาต่อกันที่พระเอกของวันนี้กัน มาดูมุมนี้มั่ง นะฮะ แล้วก็ออกง่ายนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะครับอุบล อุดรขอนแก่นบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับออกได้หมดนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ทำสัญญาให้ถึงที่แล้วก็ จัดส่งรถให้ฟรีนะครับถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าทำสัญญาค่า โอนหรือว่าค่าขนส่งใดๆอันนี้ก็คือ ทางเราบริการให้ลูกค้าฟรีเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ครับบริเวณด้านในห้องผู้โดยสาร มี พร้อมจอนะครับเบาะหนังนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าครับ นี่น็อตเดิมๆครับไม่มีขยับนะฮะ สวยมากๆครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max Hilander สีขาวคันนี้ปี 2015 นะครับ ครับเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับเหมือนเดิมครับ ห้องเครื่องก็คือหัวใจของเครื่องยนต์ รถคันนี้สภาพ ทั้งหมดนะฮะ ห้องเครื่องเดิม 100% นะครับ ดูกันได้ทุกจุดเลยนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อต คานหน้า ทุกจุดนะฮะเป็นรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อไปแล้วสบายใจครับ ช่องนี้ครับเถิกเทิง Used Car แนะนำรถยนต์มือสองสภาพดีดูง่ายๆนะครับ เราแนะนำให้ทุกขั้นตอนนะครับในการซื้อรถมือสอง เพจเดิม ป้ายเดิมตะเข็บเดิม คุณสามารถจับจองเจ้า Isuzu D-max Hilander นะสเปคแคปยกสูงคันนี้ได้นะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ 548,000 บาทนะครับ คันนี้นะฮะ ถ้าจองผ่านช่อง YouTube ของเราลดให้ทันที 10,000 บาทนะครับ ทุกกรณีนะครับ ถ้ารถคันนี้ยังอยู่นะครับ ก็ฟรีประกันภัยนะครับ ขับฟรีนาน 3 เดือนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเลยค่าดูแลต่างๆ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวถ่ายให้หมดนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้นะฮะมีไฟแนนซ์ทำสัญญาให้ถึงที่นะครับ มีหลากหลายธนาคาร เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึง เกียรตินาคินนะฮะกรุงศรีธนชาติ ไทยพาณิชย์ นะครับ CIMB แล้วก็โอริโคนะฮะสำหรับ ทุกๆธนาคารนี้บริการให้ฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือสัญญาอนุมัติ รถคันนี้ก็จะส่งถึงมือคุณนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กับเถิกเทิง Used Car นะครับ ต่ออีกนิดนึงนะฮะขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะฮะ สนใจรถยนต์มือสองครับ โทรมาได้ที่ 085 267 7704 วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ